สวัสดีครับนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะอ่าผมก็จะพามาอัปเดตนะครับเนาะการตัดลำเพื่อทำหนอนะครับเนาะของไผ่ซางมนที่ผมมีนะครับเนาะผู้ใดบ่มี นะครับเนาะกับฟ้าวปลูกซะเด้อนะครับเนาะอ่าผมสิบอกจังซี่นะครับเนาะ อ่าไผ่ซางมนนะครับเนาะอ่าพาเฮาปลูกอยู่ประมาณ อ่าสองคูณสี่หรือประมาณสี่คูณสี่ไร่หนึ่งก็อยู่ได้ประมาณร้อยนะครับเนาะร้อยกอร้อยอ่าร้อยกอกอนะครับเนาะประมาณนี้ละ สองคูณสี่ก็อยู่ประมาณร้อยกอกอนี่ละนะครับเนาะหรือสี่คูณสี่ก็อยู่ประมาณอ่าเกือบร้อยกอนะครับเนาะ อ่าทานะครับเนาะทาเด้อทาเฮาขายนะครับหน่อไม้เนาะโลละยี่สิบบาทนะครับเนาะสำหรับหน้าฝนหรืออาจจะแพงกว่านั้นสำหรับหน้าแล้งนะครับถ้ามีร้อยกอนะครับเนาะโลละยี่สิบบาทนะครับเนาะกอหนึ่งได้ประมาณห้าโลนะครับเนาะได้ประมาณห้าโลห้าโล นะครับคูณอ่าคูณ คูณยี่สิบก็ได้ร้อยนะครับเนาะบัดที่นี่เฮามีร้อยกอล่ะนะครับเนาะเฮาก็สิได้ อ่าสองหมื่นนะครับเนาะต่อไร่นะครับเนาะถ้าเฮามีอ่าสองไร่ล่ะนะครับเนาะก็บวกไปได้นะครับเนาะอันนี้คือคิดในราคาต่ำเนาะครับเนาะอ่าแต่ถ้าเฮาเฮ็ดกิ่งพันธุ์นะครับเนาะกิ่งหนึ่งก็สามสิบสี่สิบบาทนะครับเนาะแต่สับนอมันก็ราคาหนึ่งนะครับเนาะอันนี้คือแนวทางอันนี้ถ้าเฮาเฮ็ดนานะครับเนาะ ไร่หนึ่งนะได้บ่นะครับสองหมื่นต่อปีนะครับเนาะไม่นะครับเนาะ อ่าซางมนเนี่ย ปลูกแล้วนะครับเนาะสามสิบสี่สิบปีห้าสิบปีจังได้ปลูกไม่เด้นะครับเนาะจังสิออกดอกตายคุยไป แต่ว่าเฮ็ดนาเฮาต้องลงทุนนะครับเนาะปีละ อ่าไร่ละเท่าไหร่ล่ะพันสองพันก็ว่าไปต่อปีแล้วก็ผลผลิตก็ถึงหมื่นบ่นะครับเนาะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะอันนี้แค่เฮา ซับนอซื่อๆนะครับเนาะนอละโลละยี่สิบบาทนะครับเนาะปีหนึ่งเอาแค่ห้าโลต่อกอนะครับเนาะก็ได้แล้วในราคาที่ผมอ่าคำนวณขึ้นมานี่นะผมได้ว่าเฮ็ดบ่ได้ก็แสดงว่าเจ้าน้ำบ่ถึงนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเพราะว่าผมคิดแค่ห้าโลนะครับเนาะโลละยี่สิบบาทนะ กอนี่เกินนะครับเนาะเบิ่งนอโลดนะครับเนาะการตัดลำเพื่อทำนอผมมันเป็นจังไดนะครับเนาะสิบก็นอนะครับเนาะไผ่สามปีกว่าสี่ปีมันก็เพิ่มมูลค่าของกอไผ่เฮาไปเรื่อยเด้นะครับเนาะอ่า ตะกี้นะครับเนาะผมปลูกแค่ทดลองแต่ว่าหลังจากนี้ผมจะทำจริงให้เบิ่งผมจะให้มันเต็มพื้นที่นะครับเนาะมีพื้นที่เฮ็ดนาแน่มีพื้นที่ปลูกไผ่ถิ่มไว้ไร่สองไร่แน่เพื่ออยากได้มีเงินหมื่นนะครับหมุนเวียนเนาะต่อปีนะครับเนาะ อะไรละหมื่นสองหมื่นก็ว่าไปนะครับเนาะคิดแค่หน่อไม้หน่อละนะครับเนาะโลละหาโลละยี่สิบบาทนี่แหละเอากอละหาโลก็พอนะครับเนาะใส่น้ำใส่ปุ๋ยก็ว่ากันไปเนาะมันจะเป็นในลักษณะแบบนั้นก็มาอัปเดต